มังงะเรื่อง Who are you ตอนที่ สิบหก ก่อนอื่นเลยก็ขอขอบคุณเพจผู้แปลกีวีมังงะสบายสบายและสำหรับคนที่อยากเข้าไปอ่านเรื่องนี้เอง สามารถติดตามอ่านได้ที่เพจผู้แปลนะคะ อ่า ในที่สุดก็ถึงบ้านแล้ว เหนื่อยกันไหม เดี๋ยวเอาของไปเก็บแล้วก็พักผ่อนนะ ฝันดีครับพี่ ฝันดีครับ มึนหัวจัง แถมยังง่วงด้วย นี่ฉันเป็นอะไรไป หนาวจัง ช่างเหอะ ไม่สนแล้ว ฉันยังนอนไม่ได้ วันนี้การบ้านยังไม่เสร็จเลย ถ้าเกิดว่าอยากจะอยู่ข้างๆพี่ตลอดไป ฉันจะต้องเป็นคนที่เก่งให้ได้ ฉันจะขยันให้มากขึ้น จะต้องเก่งกว่าเจ้าสู้เหยียนซุยให้ได้ ถ้าฉันชนะเจ้านั่นได้ พี่เขาถึงจะเลือกฉัน ดึกมากแล้ว ชอบฉัน นี่ฉัน อ่ะ แย่แล้ว มึนหัว เพราะแกคนเดียวเลย อีมานหัวขน ถ้าไม่มีแก ฉันก็คงจะไม่ต้องมาลำบากขนาดนี้ แกน่าจะตายไปตั้งนานแล้ว ทำไมไม่ตายสักที ไปตายซะไป เขาไม่เหมือนกับเด็กคนอื่น เขาเกลียดคำพูดของแม่เขาที่สุด เขาต้องทนเดียวดายอยู่คนเดียวทุกวันทุกคืน เขาได้แต่หวังว่าจะมีใครสักคนที่พาเขาออกจากชีวิตที่ทรมานแบบนี้ แต่ว่าเขาไม่เคยมีใครดูแลเลย และคนที่มารับเขาไปดูแลก็ดันเป็นบุคคลอันตราย อาเยล มันนี่มา เรียกพ่อสิจ๊ะ ไม่ต้องกลัว ฉันไม่ยิงโดนหัวแกหรอก อ้า อาเยล ไปเอามาอีก แกนี่มันไม่ได้เรื่องเลยนะ ชิ ขี้ขลาดชะมัด ฉันบอกให้แกยืนนิ่งๆ ไม่เข้าใจเหรอวะ มันมีอะไรน่ากลัววะเนี่ย เวรเอ้ย ไม่ต้องด่าแล้วได้ไหม ไม่ต้องตีแล้วได้ไหม ไม่มีใครรักเขาเลย เขาก็ไม่รักใครเหมือนกัน เพราะเขาไม่เคยได้ความรักที่แท้จริงจากใครเลย เขากลายเป็นคนที่ดูแล้วสกปรก เหมือนไม่ได้รับการดูแล ใส่เสื้อผ้าเก่าๆ ราวกับว่าคนทั้งโลกนี้เกลียดชังเขา อาเยล อาเยล ทำไมกัน ทำไมทุกคนต้องเกลียดผมด้วย อาเยล ไม่มีใครเกลียดเธอหรอกนะ เฉียวเย่ไม่ได้พักผ่อนเลยนะคะ แล้วพออาบน้ำเย็น บวกกับอากาศเปลี่ยน ก็เลยเป็นไข้ขึ้นมา กินยาแล้วนอนพักผ่อน อาการอื่นไม่มีอะไรต้องเป็นห่วงแล้วนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะ พี่ครับ เขาโอเคไหม ไม่เป็นอะไรหรอกจ้ะ ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวเราไปบอกให้คนในครัวทำโจ๊กไว้นะ ครับ ไม่เอา อย่านะ ผมเจ็บ อาเย่ว เจ็บตรงไหน
เขาน่าจะฝันถึงเรื่องเลวร้ายในอดีตแน่เลย ท่านฝูซ่างรีบจับมือเขาเร็ว ลองดูว่าเขาจะดีขึ้นไหม
จับมืองั้นเหรอ เย่วเย่วเป็นเด็กดี อย่าทิ้งเย่วเย่ว รังสีอำมหิตแผ่ซ่านมาก
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเรื่อง Who are you ตอนที่ สิบหก อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ